สวัสดีนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับบูมเอ๋รีวิวบ้านครับท่านผู้ชม วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ พามาชมบ้านทรงจั่วด้านหลังนะครับ คือผมผ่านมาเนี่ยโอ้โหขับถนนนะแล้วเห็นบ้านสวยๆก็เลย คุยกับพี่ช่างแล้วก็ให้พี่ช่างโทรอนุญาตนะครับ ขออนุญาตพี่เจ้าของบ้านก็เลยมารีวิวให้กับท่านผู้ชมได้รับชม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อช่างอะไรครับเนี่ย
ช่างไก่ครับผม
ช่างไก่ช่างไก่ถามหน่อย บ้านด้านหลังเนี่ยเป็นทรงจั่วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
พื้นที่ใช้สอยกี่ตารางเมตรครับช่าง
ทั้งหมด 94 ตารางเมตรครับ
มีขนาดกว้างยาวเท่าไหร่ครับ
ขนาดกว้างถ้ารวมไปเสร็จด้านความด้านยาวนี่น่าจะอยู่ที่ 13 เมตร 50ด้านกว้างก็อยู่ที่7
ครับ
เมตรครับ
มีกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำครับช่าง
สองห้องนอนกับหนึ่งห้องน้ำครับผม
ห้องครัวมีป่ะครับ
ห้องครัวเดี๋ยวเราจะแยกออกไปอีกโซนหนึ่งครับคือด้านหลังอีกทีหนึ่ง ครับ
อันนี้ช่างไก่คิดเป็นตารางเมตรเป็นค่าของค่าแรงหรือว่าค่าแรงอย่างเดียวครับเนี่ย
เป็น ค่าแรงอย่างเดียวครับผม
ค่าแรงอย่างเดียวค่าแรงตารางเมตรแล้วเท่าไหร่ฮะ
ผมคิดกับเจ้าของบ้านไปที่ 2,800 ครับผม
ค่าแรงตารางเมตรละ 2,800 ราคานี้รวมเข็มไหมค่าแรงไม่รวม
คือรวมครับตั้งแต่เริ่มรากฐานเลยครับผม
ตั้งแต่ฐานรากยันจบสีฝ้าไฟกระเบื้องครบ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอเคท่านผู้ชมงั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในกันก่อนนะครับ
คำเตือนจากทางบูมเอ๋รีวิวบ้านก่อนจะจ้างช่างทุกช่างที่ทางเพจรีวิวแนะนำให้ไปคุยกับเจ้าของบ้านและดูผลงานช่างก่อนที่จะจ้างนะครับสนใจโทรหาช่างโดยตรงทางเพจไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับช่างแต่อย่างใด
มาครับท่านผู้ชมช่างไก่ครับอันนี้ระยะการก่อสร้างมากี่เดือนกี่วันแล้วครับเนี่ย
1 เดือนกับอีก10 วันได้ครับ
เจ้าของบ้านซื้อของทั้งหมด
ใช่ครับ
ปูนหินอิฐดินทรายนี่คือเจ้าของบ้านซื้อมาทั้งหมด
ใช่ครับผม
หลังคานี่เป็นอะไรครับช่าง
เป็นกระเบื้องรอนคู่ครับผม
กระเบื้องรอนคู่นะครับเสานี่คือเป็นเสาหล่อหรือเสาสำเร็จครับเนี่ย
ครับ ตอนนี้เจ้าของบ้านเขาอยากได้เป็นเสาสำเร็จเลยครับผม
อ๋อเจ้าของบ้านเนี่ย
คือสั่งรอมาเลยครับ
อ๋อ เนี่ยท่านผู้ชมดูนะก็คือมีทับหลังเทเอ็นก็คือค่าแรงเป็นของเราทั้งหมดทุกอย่างเลยก็คือไม่ว่าจะเป็นการฉาบการปูกระเบื้องงานสีงานฝ้า
ใช่ครับผม ครับผม
ก็คือช่างไก่รับทั้งหมด
ครับผม
นี่อ่ะเดี๋ยวเข้าไปนะครับอย่างระเบียงอย่างเงี้ยครับระเบียงมีขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนนี้ระเบียงออกมาที่2 เมตร 50ยาว7 เมตรครับผมกว้าง 7 เมตร
2 เมตร 50ยาว7เมตร
ครับผม
ช่างไก่พาผมไปชมภายในหน่อยท่านผู้ชมผมยังไม่ได้ไปชมภายในนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันตัวบ้านก่อนใครนะครับต้องการหาช่างสร้างบ้านอย่างช่างไก่ครับช่างไก่รับสร้างที่ไหนบ้างครับเนี่ย
ในก็ทั่วๆไปในเขตปากช่องในเขตโคราชนะครับผม
ปากช่องโคราช
ครับผม
เขาใหญ่อย่างเงี้ยเหรอฮะ
ครับผมใช่ครับผม
นี่ท่านผู้ชมนะค่าแรงอย่างเดียวนะตารางเมตรละ 2,800 บาทนะท่านผู้ชมก็คือเลือกซื้อวัสดุเองทั้งหมด นะครับนี่เข้ามาโอ้ตรงนี้จะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่เลย
ครับผม
โอ้โหท่านผู้ชมดูนะ ห้องโถงขนาดใหญ่แบบนี้มีหน้าต่าง2บานโอ้โหบานใหญ่เลยนะฮะเนี่ยก็คือตามแบบมาเนี่ยเจ้าของเขาให้ทำแบบนี้
ใช่ครับผม
ก็คือมีแบบแปลนมาป่ะครับช่าง
มีครับมีครับ
เราทำตามแปลนทั้งหมดเลย
ใช่ครับผม
โอ้โหท่านผู้ชมช่างไก่นำไปอันนี้ก็คือฉาบเสร็จแล้วโอ้โหท่านผู้ชมฉาบนี่ก็ถือว่าเนียนนะดูนะพี่ช่างกำลังฉาบอยู่นะลุงนี่ลุงเช้าแก่แล้วนะตรงนี้เป็นอิฐบล็อกโปร่งแสงอย่างเงี้ยแหละฮะ
ใช่ครับผม
เนี่ยท่านผู้ชมดูดิ นะครับแล้วก็ฟาร์มสูงเนี่ยจากพื้นไปถึงหลังคานี่สูงกี่เมตรอะครับช่าง
ตัวนี้อยู่ที่ระดับ อยู่ที่4เมตร80ครับ
4 เมตร 80
ครับระดับจากพื้นตัวที่เรายืนอยู่ครับ
ครับแล้วจากพื้นไปถึงฝ้ากี่เมตรครับเนี่ย
3เมตร20ครับผม
3 เมตร 20เลยเหรอ
ครับผม
โอ้ยท่านผู้ชมจากพื้นถึงฝ้า3 เมตร 20ก็คือสูงโปร่งมากแล้วดูเหล็กที่พี่เจ้าของบ้านใช้โอ้โหช่างไก่เหล็กนี่ขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ใช้เป็นหน้า6ครับ6คูณ2ทั้งหมด
โอ้โห
ใช้เป็นเหล็กเต็มหมดแล้ว
ท่านผู้ชมดูดิเนี่ยการที่เลือกวัสดุเองเนี่ยครับดีแบบเนี้ย ช่างไก่ คือถ้าเลือกวัสดุเองมีข้อดีอะไรบ้างช่าง
คือเจ้าของบ้านก็จะได้ตามที่เขากำหนดมาคือได้ความหนาได้ความแข็งแรง โดยประมาณครับผม
แต่ช่างไก่ก็ไม่ได้รับแบบค่าของค่าแรง
ใช่ครับเพราะว่าผมสู้กับค่าวัสดุที่มันขึ้นทุกวันทุกวันไม่ไหวครับ
ทำไมอะฮะช่าง อ๋อ
ก็และอีกอย่างหนึ่งก็ทางเจ้าของบ้านนี่ก็พอดีเขา
แล้ว
ก็ติดต่อมาแบบกันเองกันด้วยอะไรนี้
อ๋อ
ครับคือคล้ายๆแบบพูดปากต่อปากมาอย่างเงี้ยครับ
เนี่ยท่านผู้ชมมา
ครับติดต่อมา
เรามาต่อกันช่างไก่ครับห้องนอนนี้เป็นห้องนอนแรกอะครับเดี๋ยวช่างไก่พาไปชมหน่อย
ครับผมมีห้องนอนกำลังเจาะไฟเจาะ
นะครับนี่ ช่างไก่นำเข้าไปเลย
เคเบิล
อ๋อก็คือไฟนี่คือเป็นแบบว่าเจาะทั้งหมดท่านผู้ชม
ใช่ครับเจาะฝังทั้งหมดครับ
ก็คือเป็นอยู่ในค่าแรงของเรา
ใช่ครับ
2,800ก็คือเจ้าของบ้านซื้อวัสดุมา
ครับผม
เรามีทีมลูกน้องอะไรทำครบหมดเลย
ครับผมครับ
ท่านผู้ชมดูนะนี่เห็นไหมช่างก็คือดีนะมีมาตรฐานมีเททับหลังเทเอ็นช่างไก่ผมถามเป็นความรู้หน่อย
ครับผม
ตรงนี้ทำไมถึงต้องใส่ อิฐแดงอะครับมันคืออะไรทำ
บางทีเราหน้าระยะของการก่อมันไม่พอกับตัวที่เราจะเอ็นเทเอ็นอย่างเงี้ยฮะเราก็อาจจะเสริมอิฐแดงให้ไปเพื่อ
ครับ
มันก็แข็งแรงอยู่แล้วแล้วเราก็มาเทเอ็นทับอีกทีหนึงครับผม
อืม ครับ แล้วอันนี้ห้องมีขนาดเท่าไหร่ครับช่างวางไปก่อนนะ
อ่า ขนาดก็มี3เมตร50คูณ4เมตรครับผม
3 เมตร 50 คูณ 4 เมตร
ครับผม
มาช่างไก่ครับเดี๋ยวเรามาชม ห้องกันต่อนะท่านผู้ชมดูด้านหน้าด้านหน้าคือจะเป็นประตูมีหน้าต่าง2บานอย่างนี้ นะครับ นี่ช่างไก่ครับห้องนี้เป็นห้องนอนที่2
ครับผม
นี่ฮะ ห้องนอนที่2นี่คือขนาดเท่าไหร่ครับ
ขนาดเท่ากันครับผมคือ3เมตร50คูณ4เมตรเหมือนกันครับ
3 เมตร 50 คูณ 4 เมตรโอ้โห ใหญ่มากมีหน้าต่าง1บาน นะครับ เหล็กด้านบนนี่คือเขาใช้เป็นเหล็กดำใช่ไหมฮะช่าง
ใช่ครับผม
แล้วเราก็มาทาแบบสีกันสนิมที่เป็นสีแดง
ใช่ ใช่ครับผม
เนี่ยท่านผู้ชมนะพี่เจ้าของบ้านเลือกเหล็กเองแล้วก็ห้องต่อไปตรงนี้จะเป็นประตูป่ะครับช่าง
ใช่ครับผมครับ
โอ้ยท่านผู้ชมดูดิ
เป็นประตูโค้งครับ
อ๋อคือเราทำโค้งอยู่จะประมาณแบบนี้เลย
ใช่ครับเดี๋ยวเรามาจับเตรียมฉาบอีกทีนึงครับผม
โห แล้วตรงนี้ช่างไก่ใครเป็นคนดีไซน์ออกมาฮะ
ตอนนี้คือเจ้าของบ้านอยากได้แบบผสมผสานคือได้แบบเก่าๆผสมใหม่อะไรนิดนึงอะไร
อ๋อสมัยเก่าเหมือนบ้านนอกเราเวลาจะมีแบบว่าเป็นอิฐบล็อกช่องลมอย่างนี้
ใช่ครับใช่ใช่ใช่เวลานั่งกินข้าวด้านนี้อะไรอาจจะอะไรเข้ามาเงี้ยครับ
ช่างไก่ยังทำทับหลังด้วยเหรอ
ใช่ครับผม
ท่านผู้ชมนี่นะแต่ก็คือทำล่างนะบนไม่ได้ทำใช่ไหมฮะ
ครับผมประตูบนมันจะมายึดอยู่ด้านข้างอีกทีนึง
อ๋อนี่อ่ะไปต่อห้องต่อมาครับช่างไก่จะเป็นห้องอะไรครับ
ตรงนี้จะเป็นห้องรับประทานอาหารอีกทีนึงครับ
อ๋อจริงๆคือตามแบบก็เป็นห้องครัวก็ได้
ครับเป็นห้องครัวก็ได้ครับ
ก็คือจริงๆจะเป็น2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัว
ครับผม
นี่เป็นอาตีเป็นห้องครัวนี่ขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้องครัวก็อยู่ที่ตอนนี้ก็อยู่ที่3 คูณ 4 เมตรเหมือนกันครับ
3 คูณ 4 เมตรนะครับมีประตูออกไปทางด้านหลัง
ครับ ครับผม
ช่างไก่แล้วถามหน่อยถ้าเอาเป็นห้องครัวเนี่ยตารางเมตรละ 2,800 เราทำก่อ top เคาน์เตอร์ให้ไหม
ก็ถ้าว่ามารวมมาในแบบเราก็ต้องทำครับ
อ๋อก็คือเราดูแบบ
ครับผม
สมมุติช่างไก่คิดไป 2,500 2,600 ก็คือในแบบมันมีเราก็ทำหมดแต่เป็นค่าแรงอย่างเดียว
ใช่ครับทำหมด ใช่ครับผม
โอ้ท่านผู้ชมนี่นะจะได้มีความรู้เพิ่มเติมต่อมาห้องน้ำนะครับโอ้โหห้องน้ำน่าจะ ขนาดใหญ่นะ
ใหญ่ครับผมใหญ่
นี่ช่างไก่พาไปชมหน่อย
ครับผม
คุณตรงนี้เป็นทางเดินตามแบบอย่างนี้เหรอฮะ อันนี้เป็นห้องอะไรช่างไก่ตรงนี้
ตอนนี้จะเป็นห้องแบบคือปล่อยให้มันดูโล่งให้มันแบบลมเข้ามาพัดผ่านได้อะไรเงี้ย
อ๋อ ทีนี้ห้องน้ำก็ติดได้เนาะใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่ะช่างไก่นำไปเลยโอ้ยห้องน้ำท่านผู้ชมดูดิห้องน้ำนะเดี๋ยวผมเข้าไปก่อน เดี๋ยวผมเข้ามาฝั่งนี้ห้องน้ำใหญ่มากนะตอนเนี้ยยังไม่เสร็จอะเรามองเหมือนไม่ได้ใหญ่จริงๆเวลาเสร็จแล้วใหญ่มากห้องน้ำขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนนี้เป็น2 เมตรคูณ3 เมตร 50ครับ
2 เมตรคูณ3 เมตร 50มีทับหลังมีอะไร
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ชักโครกจะอยู่ฝั่งของผมนะครับนี่แล้วพื้นนี่คือเราจะทำเป็นแบบไล่ระดับหรือว่าเป็นรถหลั่นฮะ
ใช่ครับไล่ระดับเป็นกระเบื้อง เป็นตัวนี้ลดหลั่งลงมาตัวนี้ก็จะเป็นก็ตัวนี้อาจจะเป็นแบ่งก่อโชว์คือปิดกั้นนิดนึงเวลาอาบเวลาอะไรประมาณนี้ฮะ
แยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งมาครับเนี่ยท่านผู้ชมดูนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นประตูโค้งช่างไก่ออกมาเลยฮะเนี่ยท่านผู้ชมสวยไหมนะครับนี่ช่างไก่ครับสรุปอีกทีช่างไก่รับสร้างที่ไหนบ้าง
ใช่ครับผมใช่ครับ ถ้า ก็ในเขตโคราชปากช่องนี่ก็ทั้งหมดครับ
โคราชปากช่องทั้งหมด
ครับ
ก็คือทุกอำเภอของโคราชนะครับหรือว่าใกล้ๆ
ครับ ครับ
ทุกอำเภอของโคราชนะท่านผู้ชมปากช่องเขาใหญ่สนใจติดต่อเบอร์ช่างไก่ได้ที่เบอร์อะไรครับ
085ครับ778 4702ครับ
โอเคนะครับก็ติดต่อกันโดยตรงนะครับทางบูมเอ๋รีวิวบ้านเนี่ยเราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับช่างแต่อย่างใดนะครับขอบคุณมากๆครับช่างครับ
ครับ